เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับตลอดเดือนสองเดือนที่ผ่านมามีทั้งเว็บไซต์พนันสมาคมเถื่อนทุนจีนสีเทากลับมาเรื่องนี้เรื่องมาเก๊าแปดแปดแปดครับถ้ายังจำกันได้จริงๆแทบจะเป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ในครั้งนี้นะครับมาเก๊าแปดแปดแปดคนที่ถูกกล่าวหานั้นมีสี่บอด้วยกันคนที่ถูกตั้งข้อหาไปแล้วมีบอเดียวครับก็คือเบนซ์เดมอน วันนี้ตำรวจขยายผลแต่ไม่ได้ขยายไปยังบออื่นๆนะครับเป็นการ ตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มคนที่แต่งเพลงให้กับเว็บไซต์มาเก๊าแปดแปดแปดรวมไปถึงคนที่แสดงในมิวสิกวิดีโอของเว็บนี้ครับ นางสาวธัญการโรจินและนางสาวมิรานักแสดงในมิวสิกวิดีโอมาเก๊าแปดแปดแปดถูกเชิญตัวมาสอบสวนนะครับหลังตำรวจนำหมายศาลขอเข้าค้นในห้องพักย่านบางเขนแล้วก็บ้านพักย่านทุ่งครุ การสอบสวนทั้งสองคนยอมรับครับว่าเป็นคนที่อยู่ใน MV จริงได้รับการติดต่อให้ไปเต้นแนวเซ็กซี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งคนที่ติดต่อเป็นพริตตี้ที่เคยทำงานด้วยกันโดยไม่ได้บอกนะครับว่านำไปใช้ในงานอะไร หลังมาเห็นคลิปวิดีโออยู่ในเว็บไซต์ก็โทรศัพท์ขอให้ลบคลิปแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขหลังจากนี้ก็จะพิจารณาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่เพราะเป็นการนำไปเผยแพร่ผิดวัตถุประสงค์ตามที่ตกลงกันหลังจากการสอบสวนครับตำรวจอนุญาตให้ทั้งสองคนกลับโดยไม่ได้แจ้งข้อหานะครับ
อีกคนนึงค่ะเป็นนักแต่งเพลงนะคะคนนี้ตำรวจนำหมายค้นไปควบคุมตัวที่บ้านในจังหวัดสกลนครผู้ต้องหาเป็นทั้งนักแต่งเพลงแล้วก็ร่วมแสดงใน MV ด้วยส่วนข้อหานั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าอาจจะเป็นการเข้าข่ายชักชวนโฆษณาให้มีการเล่นการพนันหรือไม่
ส่วนหนึ่งเป็นข้อมูลที่คุณดิวให้การเป็นประโยชน์ และก็ทางชุดของท่านรองวิวัฒน์เนี่ยหาข้อมูลมาสนับสนุนกัน เราก็เลยได้หลักฐานที่จะประกอบว่าจริงๆแล้ว ใครมีความเกี่ยวข้องกับกับเว็บพนันนี้บ้างนะครับ ก็เป็นการเสริมในการที่จะ ปิดข้อต่อสู้ของของผู้ต้องหา
การการที่เราไปจับปลายแถวอย่างคนที่มาเต้นลักษณะแบบนี้เนี่ยฮะ
สำหรับ ไม่ใช่เต้นเราต้องทำต่อไม่ใช่นี่นี่คือนี่คือเราไม่ใช่เราไม่ใช่ เรายังไม่พิจารณาเลยว่าดูฟังจากน้องแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาก่อนว่าน้องมีเจตนาไม่เจตนา นะครับแต่ว่ามันเป็นความเชื่อมโยงที่ว่าเว็บนี้มีจริงใครเป็นคนจ่ายเงินซึ่งเราจะดำเนินการต่อไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้หลักฐานครบแล้วนะครับต่อไปก็คือการดำเนินคดีฐานฟอกเงินกับเครือข่ายนี้ โดยเฉพาะการนำเงินที่ได้จากเว็บไซต์การพนันที่ไปปกปิดซ่อนเร้นหรือนำไปซื้อทรัพย์สินอื่นๆนี่ตรวจสอบมาครบแล้วครับส่วนในกลุ่มพี่น้องสี่บออย่างที่ผมเกริ่นไปว่าตั้งข้อหาแค่บอเดียวเบนซ์เดมอนส่วนอีกสามคนยังไม่ได้ถูกออกหมายจับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานครับว่ามีความเชื่อมโยงหรือไม่